สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้รวบรวมมาแล้วนะครับว่า นักเตะที่ค่าพลังโหดที่สุดใน eFootball 2022 ณตอนนี้นะผมที่ค่าพลังตันทะลุ 100นะผมมีใครกันบ้างนะครับผมก็รวบรวมมาให้ดูในคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับโอเค เราไปเริ่มรับชมกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่คนแรกนะผมในส่วนของผู้รักษาประตูนะผมหรือว่า goalkeeper นั่นเองนะครับที่ค่าพลังตันโหดที่สุดนะผมหรือว่าตันทะลุ 100 คนแรกนั่นเองนะผมนั่นก็คืออีเก้กาซิยัสนั่นเองนะครับนี่เป็นเวอร์ชันของ Iconic Moment นะผมหรือว่า Legendary นั่นเองนะครับ ก็เป็นผู้รักษาประตูที่ค่าพลังโหดที่สุดณตอนนี้เลยนั่นเองนะผมตันทะลุ 100 เลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องอัพให้ถูกต้องด้วยนั่นเองครับทุกคนถ้าอัพไม่ถูกต้องก็อาจจะไม่ถึง 100นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับอีเก้กาซิยัสเป็นนักเตะคนแรกที่ตันทะลุ 100นั่นเองนะครับ โอเคผมก็ไปดูกันต่อในคนที่2ผมนั่นก็คือ ลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นในเวอร์ชันของ Iconic Moment หรือว่า Legendary นั่นเองนะครับทุกคน ก็ตันทะลุ 100 เลยเช่นกันนะผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปผมก็ต้องอัพให้ถูกต้องด้วยนั่นเองนะครับถ้าหากอัพไม่ถูกต้องก็อาจจะไม่ถึง 100 เช่นกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเลโอเนลเมสซี่ก็ความโหดก็สะสมมาตั้งแต่ภาคที่แล้วนั่นเองนะผมก็ตันทะลุเกือบ 100 ทุกเวอร์ชันนั่นเองนะผมในภาคที่แล้วนะผมภาคนี้ก็ ถึง 100 ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเลโอเนลเมสซี่ในเวอร์ชันนี้โอเคผมก็ผ่านไปแล้วผมสำหรับคนที่ 2 ไปดูกันต่อในคนที่ 3 กันบ้างครับผม นี่สำหรับคนที่ 3 ผมนั่นก็คือโจฮันครัฟนั่นเองนะทุกคนนักเตะเทวดานั่นเองนะครับก็เป็นในเวอร์ชัน Iconic Moment หรือว่า Legendary เช่นกันนะครับทุกคนสำหรับนักเตะเทวดาหรือว่าโยฮันครัฟนั่นเองนะครับ ก็ ค่าพลังตันทะลุ 100 เลยเช่นกันนะครับผมสำหรับโยฮันครัฟผมในภาคนี้ ไม่ว่าจะตำแหน่ง SS นะผมหรือว่า CF หรือปีกซ้ายปีกขวาก็ตันทะลุ 100 เช่นกันนะครับผมสำหรับโยฮันครัฟเวอร์ชันนี้ก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับผมครบทุกรูปแบบเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับโยฮันครัฟก็ไปอัพให้ดีๆทุกคนใครที่ยังไม่อัพก็อย่าเพิ่งอัพไปกันนะครับทุกคนไปศึกษากันก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยอัพเลเวลนั่นเองนะครับจะได้ค่าพลังตันที่ 100นั่นเองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับไปดูกันต่อคนที่4ครับผมก็คือนี่เหยินน้อยผมโรนัลดินโญ่นั่นเองนะครับผมหรือว่าพี่เหยินนั่นเองนะครับ ก็มาในตำแหน่ง AMF ผมหรือว่ากองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ ก็ตันทะลุ 100 เช่นกันนะผมในเวอร์ชันของ Iconic Moment หรือว่า Legendary นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมครับทุกคนก็ต้องอัพให้ถูกต้องด้วยนั่นเองนะครับไม่งั้นจะไม่ตัน 100นั่นเองนะครับทุกคนส่วนใครที่ยังไม่ได้อัพนะทุกคนก็ควรศึกษาให้ดีก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มอัพนั่นเองนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับคนที่ 4 ไปดูกันต่อในคนที่ 5 ผมนั่นก็คือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นั่นเองนะครับในภาพนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันของฟีเจอร์ Great Finisher นั่นเองนะผมหรือว่ากองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับ ก็เมื่ออัพเลเวลตันและอัพถูกต้องผมก็จะตัน 100 นั่นเองนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามผมการอัพเลเวลผมไม่มีผิดไม่มีถูกนั่นเองนะครับอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนนะผมอ่ะ มันอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนนั่นเองนะครับผมบางคนก็เลเวลตันแค่ 94 95 แต่ว่าเล่นเข้ามือก็ถือว่าโอเคทุกคนเพราะมันไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับผมเพียงแค่เราเล่นเข้ามือก็แค่นั้นเองครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเวอร์ชันของการ์ด standard นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ตันทะลุ100เลยนั่นเองครับผมเมื่อจับไปลงเล่นนั่นเองนะครับ ก็ในนี้นะผมอัพตันแค่ 95ถึง97นะทุกคนแต่ว่าเมื่อเอาไปลงในทีมครับผมก็จะอยู่ที่ 100 เลยเช่นกันนั่นเองนะครับผมสำหรับ 2 เวอร์ชันนี้นั่นเองนะทุกคนสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ โอเคผมก็ผ่านไปแล้วนะผมสำหรับคนที่ 5 ไปดูกันต่อในคนที่ 6 กันต่อนะครับ สำหรับคนที่ 6 ก็คือนี่เลยผมคีเลียนเอ็มบัปเป้ในภาพนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันของ Enchanting Dribbler นะผมหรือว่าสายลากเลี้ยงนั่นเองนะผมเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่งไม้เปิดนั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับในภาพนี้ทุกคนไม่แน่ใจว่าตันทะลุ 100 หรือเปล่าทุกคนแต่ว่าในส่วนของการ์ด standard นะทุกคนตันทะลุ 100 แน่นอนผมก็ได้อัพไปแล้วนั่นเองนะครับก่อนนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวการอัพให้ในภายหลังแล้วกันนะผมว่าต้องอัพอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวและขยายลงลึกให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนโอเคก็สำหรับการ์ด standard ของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะทุกคนตันทะลุ 100 เช่นกันนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยว่าสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ ก็ความโหดความเก๋าความไวความสดก็ครบเครื่องอยู่แล้วสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ 6 และไปดูกันต่อคนสุดท้ายผมรู้ว่าคนที่ 7นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเองนะครับนี่ก็สำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันของฟีเจอร์ใน Great Finisher หรือว่ากองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับ ก็ตันทะลุ 100 เช่นกันนะผมในตำแหน่งปีกขวานะครับก็ถือได้ว่าโหดมากๆนะทุกคน และไม่ใช่แค่ฟีเจอร์นะทุกคนในการ์ด standard ก็ตันทะลุ 100 เช่นกันนั่นเองนะครับผมนี่ ก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างโหดเช่นกันนะผมค่าพลังตันทะลุ 100 เลยเช่นกันนั่นเองนะครับผมสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ก็อยู่ที่ว่าเราจะอัพได้มากแค่ไหนทุกคนอันนี้ก็ควรศึกษาก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับผมตัวผมเองก็ลองผิดลองถูกมาเยอะพอสมควรครับทุกคนโอเคประมาณนี้ครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ก็ตันทะลุ 100 เช่นกันนั่นเองนะผมก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนมีทั้งหมด 7 นักเตะด้วยกันนั่นเองผมที่ตันทะลุ 100 ณตอนนี้ทุกคนหากมีเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับโอเค ก็ใน 7 คนนี้นะทุกคนมีใครอัพตัน 100 ครบทั้ง 7 คนบ้าง หรือว่าอัพได้เท่าไหร่กันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมเองก็อัพไม่ครบทั้ง 7 คนนะผมเพราะว่าเพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกันนะครับ อย่างโยฮันครัฟหรือเมสซี่ผมเองก็อัพได้ 99 นั่นเองนะผมแต่ยังดีที่ว่าผมมีหลายเวอร์ชันนั่นเองนะครับหรือว่ามีตัวซ้ำหลายตัวนั่นเองทุกคนก็ถือว่ารอดไปนั่นเองนะครับผมก็ค่อยมาอัพให้ในทีหลังนั่นเองนะครับโอเค ก็อย่าลืมว่าผมอัพได้เท่าไหร่กันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สงสัยตรงไหนอยากถามตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับนักเตะที่โหดที่สุดนะผมที่ค่าพลังตันทะลุ 100 ใน eFootball 2022 นั่นเองนะครับก็หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle, To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick-tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load. That's right. I swear to God that I could drop you, bro. Yeah. I got a shot and I ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable. Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man. Let's go. Gotta commit to the climb. You know we're back with the Guinness, setting records every minute, every track, an addiction to the fact that we're winning. Still we lack, something's missing, need a track that is hitting.